สิ่งที่สำคัญที่สสควรจะต้องทำก็คือว่า ควรจะได้เข้าใจว่าอะไรคือหัวใจของความสำเร็จและความไม่สำเร็จของพื้นที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ย หน่วยงานที่อยู่ในสสเองเนี่ยซึ่งทำงานในมิติต่างๆอีก สิบห้า แผนเนี่ย ก็ควรที่จะได้มาเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ว่าพลังศักยภาพงานของสสที่กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย เราจะปลั๊กอินหรือจะบูรณาการเชื่อมโยงให้เป็นเรื่องที่มองเห็นว่าสังคมสุขภาวะที่สสถือว่าเป็นพันธกิจเป็นวิสัยทัศน์เนี่ยจะก้าวต่อไปได้ยังไงโดยที่มีรูปธรรมเหล่านี้รองรับอยู่ อันที่สามเนี่ยที่ฉันคิดว่าสำคัญมากเลยก็คือว่า เราจะขับเคลื่อนสังคมไทยเนี่ยให้มองเห็นอนาคตของตัวเราเองได้ยังไงในท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าเราทั้งในปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาเชิงระบบปัญหาของคุณภาพบุคคล สิ่งเหล่านี้เนี่ยโคกสลุงมีคำตอบว่าข้อท้าทายเหล่านี้เนี่ยล้วนก้าวข้ามไปได้ทั้งนั้นเลยถ้าเราตระหนักว่าอะไรคือหัวใจที่เป็นกุญแจสำคัญถ้าเราตระหนักว่าคุณค่าทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะจัดวางมันยังไงแล้วเราจะใช้ใครขับเคลื่อนมัทนาถนอมพันธ์หอมละออนะคะเป็นประธานกรรมการกำกับทิศระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญาค่ะ เราก็พบว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันมีอยู่สามระดับค่ะอันแรกคือระดับชุมชนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางชุมชนเองเนี่ยเขาสามารถจะหาคำตอบ ให้กับสิ่งที่จะเป็นเส้นทางเดินสู่อนาคตของเขาเอง เอ่อคนทำงานที่จะพัฒนาให้ชุมชนเนี่ยแข็งแรงเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นคนสามวัยเลยนะคะเราก็จะเจอว่าในงานศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการร้องรำทำเพลงสามารถจะฟื้นฟูอนุรักษ์แล้วก็ทำให้มีการสืบทอดเอ่อเพลงทั้งหลายเนี่ยนะคะ โดยที่ว่ามีคนทั้งสามวัยเข้ามา หรือแม้แต่เมนูอาหารนะคะชีวิตความเป็นอยู่ทั่วไปเราก็จะเห็นพลังของคนทั้งสามวัยเนี่ยได้มาร่วมกันทำงานอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นถ้าชุมชนอื่นๆเนี่ยนะคะได้เห็นแรงบันดาลใจ ได้เห็นตัวอย่าง ได้เห็นกระบวนการเหล่านี้ดิฉันคิดว่าเราจะรู้สึกมีความหวังมากเลยค่ะว่าชุมชนของเราเนี่ยจะเป็นชุมชนที่ฝ่าฟันวิกฤตแล้วก็สร้างความสุขของตัวเองด้วยพลังของตัวเองได้อันนี้เป็นเรื่องระดับชุมชนนะคะ อันที่สองเนี่ยฉันมองเห็นถึงเรื่องที่ว่า เครือข่ายของการทำงานของโคกสลุงเนี่ยมีการสะสม ประสบการณ์สะสมชุดความรู้สะสมต้องเรียกว่าความเชื่อถือของสังคมเนี่ยนะคะจากกลุ่มต่างๆที่เข้ามาทำงานร่วมกันกับทางชุมชนเนี่ยเป็นเวลายาวนานเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการตกผลึกของชุดความรู้ก็ดีหรือว่ากลไกความเชื่อใจกันในการจะร่วมงานและส่งเสริมกันอันนี้เราก็จะเห็นสถาบันทางวิชาการที่เข้ามาเห็นองค์กรภาคีต่างๆที่เข้ามา นะคะเห็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆที่มาทำงานด้วย ดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สอง และเรื่องที่สามเนี่ยที่ดิฉันคิดว่าสำคัญมากเลยคือมองเห็นอนาคตประเทศไทย ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย การที่ทาง ผู้นำของเยาวชนน้องมิมเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นพร้อมกับนักวิชาการที่ทำงานด้วยเนี่ยแล้วสามารถจะไปขับเคลื่อนทำให้ชุมชนของญี่ปุ่นเนี่ย ได้เข้าใจรากและความสำคัญของตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเดิมเนี่ยมองผ่านทุนทางสังคมที่ตัวเองมีอยู่นะคะได้เห็นถึงพลังของตัวเอง อันนี้ดิฉันคิดว่ามันย้อนกลับมาว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเห็นพลังเห็นบทเรียนของโคกสลุง แล้วเราเองซึ่งอยู่ในประเทศนี้เองเนี่ยเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ขับเคลื่อนในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ตอบโจทย์ที่มันเป็นทางตันของสังคมไทยยังไง ทำยังไงที่จะให้คนสามวัยอยู่ด้วยกัน สังคมไทยกำลังกลายเป็นสังคมที่ นอกจากผู้สูงอายุสมบูรณ์แล้วเนี่ยเรายังไปไม่เป็นเลยว่าเราจะจัดการยังไงกับคนสูงอายุ เราจะจัดการยังไงกับ Generation Alpha ซึ่งเขามีวิธีคิดชุดของเขาเองเขามีไลฟ์สไตล์ของเขาเองเขามีค่านิยมเขาเองคนเหล่านี้จะอยู่ร่วมกันได้ยังไง โคกสลุงเป็นคำตอบค่ะ ว่ามันเป็นไปได้ที่จะอยู่ร่วมกันแม้จะเป็นงานที่หนักแล้วก็แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ท้าทายนั้นฉันคิดว่าการออกมา ครั้งนี้เนี่ยเราได้คำตอบสามระดับค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สสควรจะต้องทำก็คือว่า ควรจะได้เข้าใจว่าอะไรคือหัวใจของความสำเร็จและความไม่สำเร็จของพื้นที่แห่งนี้นะคะแล้วก็อันที่สองเนี่ย หน่วยงานที่อยู่ในสสเองเนี่ยซึ่งทำงานในมิติต่างๆอีกสิบห้าแผนเนี่ย ก็ควรที่จะได้มาเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ว่าพลังศักยภาพงานของสสที่กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราจะปลั๊กอินหรือจะบูรณาการเชื่อมโยงให้เป็นเรื่องที่มองเห็นว่าสังคมสุขภาวะที่สสถือว่าเป็นพันธกิจเป็นวิสัยทัศน์เนี่ยจะก้าวต่อไปได้ยังไงโดยที่มีรูปธรรมเหล่านี้รองรับอยู่ อันที่สามเนี่ยที่ฉันคิดว่าสำคัญมากเลยก็คือว่า เราจะขับเคลื่อนสังคมไทยเนี่ยให้มองเห็นอนาคตของตัวเราเองได้ยังไงในท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าเราทั้งในปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาเชิงระบบปัญหาของคุณภาพบุคคล สิ่งเหล่านี้เนี่ยโคกสลุงมีคำตอบว่าข้อท้าทายเหล่านี้เนี่ยล้วนก้าวข้ามไปได้ทั้งนั้นเลยถ้าเราตระหนักว่าอะไรคือหัวใจที่เป็นกุญแจสำคัญถ้าเราตระหนักว่าคุณค่าทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะจัดวางมันยังไงแล้วเราจะใช้ใครขับเคลื่อนและสสเองเนี่ยเรามีกลไกทั้งในเชิง วิชาการกลไกทั้งในเชิงขับเคลื่อนกลไกทั้งในเชิงนโยบายกลไกในเชิงสื่อสารเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจร่วมกันแล้วเนี่ยถ้าเรามีสิ่งที่เราเรียกว่าเป้าหมายร่วมที่เป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยฉันคิดว่าการที่จะนำเสนอให้คนในสังคมไทยเนี่ยได้ตระหนักว่าสังคมสุขภาวะเนี่ยอยู่ใกล้ตัวมากเลยแล้วทุกคนก็มีส่วนร่วมที่สามารถจะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้โดยที่เรา ทำงานไปพร้อมๆกับการที่จะทำให้ผู้ที่เป็นผู้กำหนดนโยบายเนี่ยได้เห็นความสำคัญของพลังการมีส่วนร่วมของประชาชนของชุมชน แล้วก็ทำให้นโยบายของเขาเนี่ยมันตอบรับตอบโจทย์อันนี้ค่ะ ก็คิดว่าสสคงมีหน้าที่ที่จะทำงานในส่วนที่เป็นระดับ ที่จะเสริมเกื้อหนุน แล้วก็ทำให้การเติบโตของชุมชนนี้แข็งแรง ยั่งยืน แล้วก็เป็น inspiration หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับชุมชนอื่นๆต่อไปค่ะ ในชีวิตประจำวันในกิจวัตรประจำวันอย่างที่ได้เรียนแล้วว่าขณะนี้เรามีอยู่กับหลานอายุสิบขวบกว่าเนี่ยได้มองเห็นโลกจากมุมมองหรือสายตาของคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเราเห็นความหวังเราเห็นความมีพลัง แล้วก็ศักยภาพของคนรุ่นใหม่ที่จะทำงาน ถ้าเราสามารถที่จะ เรานี่คือไม่ใช่ตัวดิฉันเองอย่างเดียวนะคะ พวกเราทุกคนที่อยู่รอบตัวแล้วก็รวมทั้งองค์กรอย่างสสสเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยคือคำตอบของสังคม เราในฐานะที่เป็นคนรุ่นเบบี้บูมเนี่ยเราจะเสริมหนุนยังไง เราจะเปิดกว้างยังไง เราจะมีพื้นที่ไหนบ้างที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เองเนี่ยได้ทำงานของเขาตามความคิดตามความฝันของเขาไป ซึ่งดิฉันคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากว่าเราจะถอยบทของเราเนี่ยเป็นบทสนับสนุนได้ยังไง อาจจะทำใจยากนิดนึง แต่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมองบทบาทของเราใหม่ค่ะ แล้วท้าทายตัวเราเองว่าเราจะทำยังไงที่จะ ก้าวต่อไปพร้อมกับคนรุ่นใหม่ แล้วก็อนาคตของสังคม ซึ่งเราทุกคนจะต้องเข้ามาช่วยกันก้าวข้าม แล้วก็ทำให้ความท้าทายของเรานี้มันเป็นจริงขึ้นค่ะ